ขอทีมงานน้องแพรวพราวจงโชคดีครับ ไป นี่นี่เลย ประกาศได้แล้ว
ส้นหางครับแอดเทวดา
อย่ามาสบายเป็นเดียว เดี๋ยว เดี๋ยว
ทุกคน
ดันตัวเขาเมฆพูดแล้วเขาเมฆนะครับ
เขาเมฆนะครับ
ล่างไปน้อยเดียวแล้วก็พูดแล้วก็เขาเมฆเลยนะครับ
ต้นหางกับแอดเทวดา
ออกมาแล้วนะครับอยู่ของเราครับ นี่ แปดสิบเที่ยง
แปดสิบเที่ยง
แล้วเบาเลย ตัวได้ที่ ดำดำด้านซ้ายของยิงควันครับหมุนยิงลงแก้ ตรงตรง
นี่ก้อนใหญ่
เบาเบา เบาถึงน้ำเขาอยู่ละ นะกระเบื้องกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันบ่ทันหอดพื้นยังกะเกิดได้ บ่แน่จริงบ่กล้าสู้หางกับแอดเทวดา
อืมถ่ายไดโนนี่
เออ เบิ่งกันไป เอาเงินมาว่างสู้หางกับแอดเทวดา โอ้ยจะเป็นผมใส่เบิ่งเป็นปันกันบ่ทัวพิษกันพร้อมนะครับ ไปถือหางแอดเทวดา พิษกันนะครับ อืม บ่ได้กูต้องได้เท่านั้นกูต้องได้เท่านี้คนโตกันอยู่
นี่กำลังเขามาปิด
โดยเฉพาะกบลายทาง เอาหลายกว่าหมู่
อารมณ์บ่ไก่ครับลงมาไกลไกลน้อง สำหรับไฟบางนี้ เบิ่งกันไปนะครับ
ด้านซ้ายของกลุ่มควันขาวๆครับร้อยครับ ห้าสิบพันไป
ด้านซ้ายกลุ่มควันขาวๆร้อยห้าสิบ
ลงบ่ไกลนะครับบางนี้ ทางทางของไฟที่หางออกขวาฐานไปหน่อยเด้อ เอาไปเราเบิ่งฐานกันนะเป็นผู้ใดเป็นบัน
เออเป็นอะไรจังแม่นสมหวัง
ครับผมอ่ะแบบนั้นนะครับ ต้องเป็นลูกกันแบบนี้
ทีมงานสมหวังกับทีมงานเจ้าภาพใจกว้างใจสปอร์ต
ถือว่า
ครับผม
ไหลเลื่อนนะครับคิวตอนนี้ก็ไหลเลื่อนอยู่
มาตรฐานแน่นอนทีมงานสมหวังทีมงานเจ้าภาพไม่เป็นอะไร อ่าอ่าแมนครับอ่า
สองร้อยผ่านไป
สองร้อยแล้ว
สมหวังแล้วต่อไปต่อบังต้นฐานเด้อพอเด้อ
ครับไม่ค่อยดี เร็วเลยบาน
เจ้าภาพนี่ก็ใจใจดีเด้อ
ก็เบิ่งควันนะครับเบิ่งควันที่อยู่ในกลางก้อนเท่านะครับ กลางก้อนนี้ที่เท้าเลยนะ เราไปตำแหน่งหางควันครับกำลังจะหลุดลอดออกมาทางขวาของควันครับ สองร้อยครับสามสิบ
สองร้อยสามสิบแล้ว
สามร้อยไปหาสามร้อย
เบิ่ง
เบิ่งเป็นอยู่
ควันอยู่
หลุดควันออกมาแต่โอ้โหเลยว่าที่กับ
กันนะ
อืม
ห้าสิบผ่านไป
บางนี่ตัวหางครับแอดเทวดานะครับ
ควันครับ
ห้าบาทเอาพี่น้องเด้อ เบิ่งไฟเนาะ
เขาจะพอผมไปยัง
นี่อยู่รอบสุดเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ละ
อืม ว่าเห็นไปนะว่าที่ฮอดคนเลย
โอ้นี่นี่นี่กลาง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 เข้าเลยนี่ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆนี่จักร้อยละ สามร้อยแล้ว สี่สิบห้าสิบได้ปะนี่ เยอะเยอะดอก เดี๋ยว จับวันนี้ได้ เข้ามาในนี่ครับ เข้ามาแล้ว
มาป่ามือ ขาว อยู่คอยหมุนคงเจ็บแย่เบาๆ สามร้อยครับห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบแล้ว
หกสิบจะเข้าแล้ว ธรรมดาครับตามลงมา
ตึง
สามร้อยหกสิบห้า
สามร้อยหกสิบห้านะครับ
นะ ตามกันครับเติมแอปเทวดานะครับ